สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม คลิปนี้ก็เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวลัคนาราศีกุมนะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม ค่ะ ก็แม่หมอทายโดยการใช้เน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ถ้าใครไม่ทราบลัคนาของตัวเองก็ดูเป็นราศีก็ได้ค่ะ ชาวราศีกุมนะ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมนะคะ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกุมนะ ชาวราศีกุมนี่เป็นคนธาตุลมนะคะ มีดาวพระราหูเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของเจ้าชะตานะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระราหูยังสถิตอยู่ในภพพันธุของชาวราศีกุม เรียกว่าเป็นภพที่ค่อนข้างดี แต่ตำแหน่งของดาวได้ตำแหน่งเป็นนิจ อาจจะเรียกว่าเขาให้ค่าที่ค่อนข้างด้อยค่อนข้างน้อยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะ ดาวพระราหู ดาวประจำ เอ่อ ประจำตัวของชาวราศีกุมอ่ะ อยู่ในมุมเนี้ยก็ยังดีกว่าที่อยู่ในราศีเมถุนที่ไปตกอยู่ในภพปุตตะที่เป็นคู่ศัตรูค่ะ ตั้งแต่ดาวพระราหูเขาย้ายมา ชาวราศีกุมจะมีคุณภาพชีวิตที่เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ และสำหรับในเดือนธันวาคมนี้จะมีการย้ายของดาวดวงใหญ่ๆ ได้แก่ดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์จะย้ายจากภพลาภะที่มีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูค่ะ เขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในภพวินาศ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เสาร์ตกอยู่ในภพวินาศได้ตำแหน่งเป็นเกษตร ก็มองว่าดีกว่าอยู่ในตำแหน่งที่เป็นลาภะที่เป็นคู่ศัตรูนะคะ นอกจากดาวเสาร์อะที่เขาส่งผลต่อการทำนายของชาวราศีกุมแล้วอะในเดือนนี้จะมีดาวที่เขาส่งผลส่งอิทธิพลต่อชาวราศีกุมอีก ได้แก่ดาวพระศุกร์ ดาวพุธ ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์นะคะ สำหรับดาวที่ไม่มีการเคลื่อนที่หรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงการจรนะ ก็เขาก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ นั่นก็คือดาวพระราหู ดาวพฤหัสบดี ดาวมฤตยูนะ ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ยังมีมีดาวดวงใดย้ายกันวันไหนเมื่อไหร่กันบ้างนะ เราไปเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาเลยนะ ว่ามีดาวดวงใดย้ายเลยอันดับแรกเลยอะค่ะ อันดับแรกเลยนะ ในวันที่ห้าธันวาคมค่ะ ดาวพระเสาร์เขาจะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกุมนี่คือภพวินาศ และจะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วย ความหมายของดาวเสาร์ตกวินาศและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี อา อาจจะมองถึงเรื่องดีนะคะ เพราะปัญหาและอุปสรรคต่างๆของชาวราศีกุม หรือเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดเกี่ยวกับชาวราศีกุมอ่ะ ที่ท่านคาดว่ามันจะเกิดในอนาคตอะค่ะ พอดาวพระเสาร์มาทับอยู่ตรงจุดเนี้ย เรื่องเหล่านี้จะหมดสิ้นไปแล้วก็ค่อยๆเบาลงคลายลงนะคะ เรียกได้ว่าปัญหาอุปสรรค และศัตรูของชาวราศีกุมนะจะค่อยๆอ่อนกำลังลงค่ะ เมื่อดาวเสาร์เขามาอยู่ตรงจุดนี้ซึ่งแม่หมอก็มองว่ามันดีกว่าที่อยู่ตรงจุดเดิมนะคะ ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกุมนี่ก็คือภพลาภะค่ะ และในวันเดียวกันนั้นเองดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกุมนี่คือภพกัมมะค่ะ ดาวทั้งสองดวงนี้โคจรเข้าไป ในภพที่ค่อนข้างดีนะคะ ในวันที่ สิบหก ธันวาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ได้ตำแหน่งเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วย ดวงนี้ก็ค่อนข้างดีต่อชาวราศี ชาวราศีกุมเช่นกันเพราะว่ามุมนี้คือภพลาภะของชาวราศีกุม จะนำโชคลาภมาให้ชาวราศีกุมด้วย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีเมษ เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกุมนี่คือภพสหัชชะค่ะ และสุดท้ายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม ดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกุมนี่คือภพวินาศ ทั้งหมดเนี้ยคือการจรที่ดาวเขาจะมีการเคลื่อนย้ายนะคะและส่งอิทธิพลต่อชาวราศีกุมเราไปดูการทำนายดวงในส่วนต่างๆกันบ้างว่าจะเป็นอย่างไร ด้านการงาน การที่ดาวเสาร์เขาโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ในวันที่ห้าธันวาคมอ่ะเป็นภพวินาศอะค่ะ แต่ก็ได้เป็นมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะก็อาจจะส่งผลให้ชาวราศีกุมต้องทำงานหนัก หรือมีภาระรับผิดชอบที่มากขึ้น อาจมีเรื่องที่คิดมากเกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะ แต่เจ้าชะตาสามารถคิดค้นหาวิธีในการจัดการปัญหาต่างๆได้ด้วยความคิดที่พลิกแพลงและก็มีปฏิภาณไหวพริบค่ะ ดังนั้น จึงควรใช้สติและความรอบคอบในการตัดสินใจในเรื่องของการงานให้ดีนะ แต่อย่างไรก็ตามนะเมื่อดาวเสาร์เขาโคจรเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ มันย่อมจะส่งผลด้านดีต่อดวงชะตา และจะส่งผลให้ชีวิตในด้านการงานของเจ้าชะตาค่ะ ค่อยๆเริ่มมีการพัฒนาที่ดีขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ในบางคนนะคะ บางดวงชะตาของชาวราศีกุมอ่ะ ที่ดาวเสาร์เป็นเดช เป็นสี แก่ดวงชะตานะก็จะทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จแบบแปลกประหลาดค่ะ หรือเกินความคาดหมายก็เป็นไปได้ บางคนน่ะที่ทำงานมานานนะคะ หรือมีผลงานอย่างต่อเนื่องอ่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนที่รอการย้ายงานก็มีโอกาสที่ผลงานของเจ้าชะตาค่ะ เข้าตากับเจ้านายนะ เข้าตากับผู้พิจารณานะคะ จนคุณได้รับข้อเสนอใหม่ๆก็เป็นไปได้นะคะ นอกจากนั้นในช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์ก็มีเกณฑ์ที่จะเจองานแปลกๆใหม่ๆ เข้ามาให้กับเจ้าชะตาได้ทำนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเก็งกำไร การซื้อมาขายไปนะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับพวกความรื่นเริงความบันเทิงอย่างเงี้ย ก็จะได้ผลดีอย่างค่อนข้างที่จะน่าพอใจเลยทีเดียว ในส่วนของด้านการเงินและโชคลาภ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ควรจะระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย เนื่องจากว่าดาวการเงินของเจ้าชะตาเข้าสู่ภพวินาศ ในเดือนนี้จึงยังไม่ควรลงทุนขยายธุรกิจ และหลีกเลี่ยงการให้คนแบบให้ยืมเงินนะคะ หรือการเซ็นค้ำประกันที่เกี่ยวกับด้านการเงินกับใครก็ได้ แม้จะเป็นญาติพี่น้องหรือคนสนิทเพื่อนสนิทคนที่เราไว้ใจนะก็ไม่ได้นะคะ นอกจากนั้นนะ เจ้าชะตายังมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินไปกับคนในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของคนในบ้านก็ได้ หรือจ่ายเงินเพื่อซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ในบางคนนะก็อาจจะเกิดหนี้สินระยะยาว แต่เกิดจากการผ่อนบ้านผ่อนรถก็เป็นไปได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะ ในในดวงชะตาของเจ้าชะตาค่ะ ยังคงมีดาวเสาร์ที่เขาโคจรเป็นเกษตราธิบดี เงินทองของชาวราศีกุมภ์ก็ยังคงมีเข้ามาสู่มือนะ ยังต่อเนื่องนะ ลงมือทำงานนะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าเหมือนเจ้าชะตาอาจจะไม่ได้เงินแบบง่ายๆเหมือนคนอื่นทั่วไป แต่เจ้าชะตาจะต้องเหนื่อยจากการทำงานก่อนถึงจะได้เงินเข้ามานะคะ บางคนก็มีโอกาสจะได้เจอช่องทางทางการหาเงิน การทำเงินแบบคาดคาดไม่ถึงอะค่ะ อาจเป็นช่องทางที่ไม่ได้แบบเปิดเผยให้ใครรู้หรือคนอื่นดูแล้วไม่เข้าใจ แต่เจ้าชะตาจำเป็นต้องลงมือทำถึงจะสำเร็จนะคะ ในวันที่ สิบหก ธันวาคม ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ เขาจะโคจรเข้าสู่ภพลาภะ เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่คู่ครองหุ้นส่วนหรือว่าคู่สัญญาค่ะ จะเป็นผู้ที่นำความสุขความเจริญทางด้านการเงินมาให้ บางคนก็มีโอกาสจะได้โชคลาภจากคู่ครองคู่หุ้นส่วน หรือเพศตรงข้ามก็เป็นไปได้นะคะ ในส่วนของด้านความรัก ในช่วงกลางเดือนธันวาไปแล้วค่ะ คนที่ยังโสดก็มีโอกาสจะได้เจอคนที่มีฐานะดีเข้ามาทำความรู้จักนะ ซึ่งเจ้าชะตาก็สามารถสานต่อความสัมพันธ์ในระยะยาวได้เป็นอย่างดี ส่วนคนที่มีคู่ครองคนรักแล้ว คนรักของชาวราศีกุมภ์ก็จะเป็นผู้นำ นำลาภผลมาให้นะคะ เพราะมีแนวโน้มว่าจะได้โชคจากคู่ครองคนรักด้วยนะ ในส่วนของด้านสุขภาพนะคะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่มีเหตุอะไรที่ร้ายแรงนะคะ โอเค ไม่มีการเจ็บป่วย ไม่มีอุบัติเหตุอะไรร้ายแรงค่ะ สำหรับภาพรวมของด้านสุขภาพในเดือนนี้นะคะ และนี่คือการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีกุมภ์ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม ค่ะ